ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง 170,000 คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น roam ครบ rank คอน skin rare สวยๆราคา ID เริ่มต้นเพียง30 บาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะวันนี้ผมก็มีงบอยู่333คูปองนะครับผมนะมันก็มีกล่องเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับผมที่ไอ้กล่องอะไรอย่างนี้เข้ามาแม่งคือผมไม่พลาดอยู่แล้วนะฮะทุกคนนะครับผมนะฮะก็วันนี้ผมก็จะมาเปิด100กล่องเลยนะฮะเป็นกล่องกล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้นะฮะเป็นกล่องสุ่ม เขาเรียกหุ่นรบพิฆาตนะครับผมนะฮะก็นี่เลยที่มันจะมีแบบลิงนะครับแล้วก็มีไวจ้านมียอนแล้วก็มีคิวเลนแล้วก็มีมาลอดนะครับในนี้คือผมอยากได้มาลอดมากที่สุดแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเอาง่ายคือตัวไหนก็ได้นะครับเอาจริงๆว่าขอให้มันได้นะอันนี้ก็อยู่ในID อีก ID หนึ่งนะครับเป็น ID หลักนั่นเองนะครับผมเชิงมันก็ไม่เชิง ID หลักก็เรียก ID หลักก็ได้นะเพราะว่า skin มันเยอะนะครับผมนะแบบนี้นะก็200กว่า skin เลยก็ หลังจากที่แบบ คลิป ID รองนะมันสุ่มได้แบบดวงดีเกินนะครับก็ลองเปลี่ยน ID ดูนะครับผมนะโอเคนะครับนะเดี๋ยวผมจะมา สุ่มนะครับสัก100กล่องนะครับผมนะวันนี้นะครับผมนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยกันละกันนะครับผมนะคือผมก็จะค่อยๆเปิดกันละกันนะครับผมนะดูดิมันก็จะมีแบบเชี่ย มาหลอดด้วยนะฮะก็เรามาอ่านกันดีกว่านะว่า skin นะครับผมนะโอกาสออก 0.25% นะครับผมเชี่ย ยังใครได้เนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรโชคดีเลยนะจริงๆว่านะแต่ว่า ID รองผมก็โชคดี2รอบนะครับผมนะ rate ของผมประมาณนี้ขอคิงนะกันละกัน <laughs> โคตรเหี้ยเลยโอเคนะ ซื้อเลยนะครับ100กล่อง แต่ไปเปิดในคลัง step เดิม สูตร ID รองนะครับนะเป็นผมจะเปิดประมาณนี้นะครับผมนะก็คือแบบเปิดไล่ไปนะครับผมนะก็อันนี้ปะ อันนี้ เปิดอยู่ที่5กล่องนะครับผมนะ5กล่องแรก ไป กล่องแรก5กล่องไป โอ้โหตกใจ เรื่องปกติครับผมนะแล้วก็เปิด ไปอีก6กล่องนะครับผมนะฮะก็จะไล่ประมาณนี้ไปถึง10แล้วก็ reset ถึง5นะครับผมนะก็อันนี้ ID ลองผมเปิดนี้มาลองดูเดี๋ยวว่าสูตรเดิมจะใช้ได้ผลหรือเปล่า แล้วก็ไป7ป่ะ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too.
7
Sneaking looks up and down from across the room.
โอ้ยเชี่ยแม่ง
Damn, what a hell of a view.
เห็นมันมานานตกใจแล้วก็ไป8นะครับผมทุกคน
I like you,
8
I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
โอ้โห แล้วก็ไป9นะครับผมนะฮะ
Drink straight,
9กล่อง
time to my place.
ค่อยๆเปิดนะอย่าไปรีบร้อนนะครับผมไม่เคยแบบเปิดแบบ ทีละ100กล่องแล้วผมไม่เคยได้เลยนะครับผมเนี่ยแล้วก็ไป10กล่องนะครับผมนี้10กล่อง ผมว่าผมไม่ได้ว่ะคลิปนี้ผมอาจจะเกลือก็ได้นะทุกคนโอ้โห แล้วก็วนมาที่5กล่องเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะนี่ครับผม โอ้โหแย่แล้วเฮ้ยผ่านไปแล้ว50กล่องนะทุกคนนะครับนะผ่านไปแล้วครึ่งทางฮะ เอ้ยเจ๊ง โอ้โห แล้วไป6กล่องฮะไล่ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมเนี่ย ไอ้ที่ได้เปล่าเนี่ยสูตรนี้ เฮ้ย เพชรแดงรัวๆเลยวะ เอาเท่าไหร่วะเมื่อกี้7เมื่อกี้6ไงวะโอเคตอนนี้7เฮ้ย โอ้ยแย่ละ ไอ้ดวงกูหมดจริงวะเนี่ย เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยเมื่อกี้ผมอาจจะตะโกนดังแล้วแบบผมขอโทษด้วยนะไมค์ผมอาจจะแตกกันทุกคน <laughs> ไอ้เหี้ยผมบอกแล้วสูตรนี้แม่งได้จริงทุกคนมาเชื่อผมดิเชี่ย โอ้มาแล้วนะครับผมนะถ้ากดอีกรอบนึง skin อีกอันนึงเด้งนี่ผมบอกเลยว่าผมกรี๊ดแตกนะครับผมนะเฮียลิงมานะครับผมนะโหสูตรจริง25คูปองนะครับไอ้เฮียกูได้ดวงดีจริงๆเลยว่ะเฮ้ย ไอ้โคตรเฮียเลย โอเคอะ โอ้โหลิงมาเฮ้ย มากดอีกทีนึงเชี่ยได้กรอบแล้วโอ้โหใน300คูปองผม เชี่ยโอ้โหมาอีกหนึ่ง skin นะครับผมในจังหวะนี้ เชี่ย ผมบอกแล้วสูตรนี้ได้จริงนะครับนะแต่เมื่อกี้ผมลืมแล้วผมเปิดไปเท่าไหร่วะผมจะทำสูตรต่อนะฮะ เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ7ป่ะเอ๊ะ8เมื่อกี้8นี่ต่อไป9ฮะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ เฮียตกใจเห็นมันโหลดนาน แล้วก็ไป10ใช่ป่าววะผมพิสูจน์แล้วเนี่ย ไม่ใช่เมื่อกี้ผมน่าจะกด10เพราะเหลือ4กล่องสุดท้าย โอ้โห อ่ะ4กล่องไว้ ผมบอกแล้วสูตรนี้แม่งได้ผลจริง โอ้โห เชี่ยไปดูดิ โอ้โหแม่งไม่เคยพลาดนะผมบอกไว้เลย assassin ฮะลิงอยู่ไหน เหี้ยหุ่นยนต์ เชี่ยผมลืมดูเลย skin มันราคาเท่าไหร่ประมาณ 1,200 บ้านนะครับผมใน skin เซตนี้ โอ้โห นี่ดวงดีจังวะกู เชี่ย อะไรจะขนาดนั้นวะใส่เลยเดี๋ยวค่อยไปดูเอฟเฟกต์นะเดี๋ยวผมขอได้ใช้คูปองให้หมดก่อนแล้วกันนะ30คูปองเนาะ โอเคฮะ มา อีก30กล่อง ไปเอ้ยอีก10กล่องนี่หว่าเปิดเลย เฮ้ยถ้าได้อีกตัวแล้วก็คนดูกำหมัดอะบอกเลยต่อยจอ โอเคฮะเดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับผมนะว่าเอฟเฟกต์เป็นยังไงนะจริงๆทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าเอฟเฟกต์เป็นยังไงนะแต่ว่า ด้วยความที่แบบ เราสุ่มได้อยากเข้าไปดูอ่ะผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องเป็นนะครับนะที่สุ่มได้ skin เนี้ยก็ต้องเข้าไปดูนะเอฟเฟกต์เป็นยังไงอะไรเงี้ยดูด้วยตาเองสัมผัสด้วยตัวเองมันจะแบบได้อีก feel หนึ่งนะครับผมนะ เฮ้ยดวงดีเกิน โอเคมาละ เชี่ยแบบโอ้โหถ้าเดินโคตรอลังการเลยทุกคนดูดิอ้าวผมซื้อมาแพงนะ skin นี้ <laughs> อยู่โหหายตัวอย่างนี้นะครับผมนะโหปกติเคยเล่นแต่ mod <laughs> ยังก็เทียเลยกูเคยเล่นแต่ mod ไม่เคยจะสัมผัสแบบนี้โอ้โห เอาค้างค้างค้างอ๋อผมเสก ทุบโชว์ไปหนึ่งทีเชี่ย ยังโคตรอลังการอ่ะ โอ้โหให้ผมไม่ได้เสียงเกมวะ ผมปิดเสียงเกมไว้นี่เอง ไม่ฮะ เชี่ย โอ้โห ก็เรียเลยกู ทุกคนอย่าเพิ่ง dislike ผมนะครับผมทุกคนดวงผมก็มีแค่นี้แหละไม่ใช่ผมเปลี่ยน ID ไม่ได้จริงวะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับถ้ามันมีกล่องอะไรผมก็จะไปสุ่ม ID ลองนะครับผมได้สลับกันงี้นะ เฮ้ย โอ้โห โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับเลย skin นี้คุ้มๆนะครับ300เชย โอ้โห